อืม ทำไมทำน่ากินอย่างนี้วะ
ไม่กูอ่ะเห็นแบบคนอื่นเขาตำมันน่ากินจังเลยวะไว้กูลองตำมั้งไหม
โอ้โห ได้นะแต่ต้องกิน
กลัวจะไม่ได้กินเลยดิ
แต่ต้องกินนะ พี่เจนก็เห็นแล้วฝีมือการทำอาหารของฉันเลิศ
ไม่เผื่อวันหยุดไงเผื่อวันหยุดแล้วก็แบบ ฝนฟ้าเป็นใจ
ฉันเลิศเลยนะพี่เจน นะฝีมือ
ตัดเลย อะไรนะจองห้องน้ำเลยนะชั้นล่างทั้งบนอะ ใครไม่ทันก็ใส่แพมเพิร์สรอ อ๋อมีไงห้องน้ำที่สโมสรไง ใครรอบ้างไหมเนาะ
เนี่ย
เฮ้ยมันรู้นะมันรู้คิวนะ
ตัดปุ๊บมาปั๊บเลยไปเลยไปเลย
มันรู้คิวนะว่าอะไรอ่ะเสื้อยืดแขนยาวป้ายจรวดชมพูจ้า ป้ายยิ่งกว่าในตำนานอีกเข้าปีที่2ละ ขายดีแรงดีไม่มีแผ่ว
โอ้ยดูเดือด
ป้ายห้อย ก้อมหมา
แล้วเป็นคอปกด้วยสวยมาก
ผ้าแม่งเนียบจริงเนาะ
ใหม่กริบ
ผ้าแบบ ไม่เป็นสองรองใครอะพูดจริง
ป้ายห้อยอีกแล้วจ้า
อุ้ย ใหม่คุณพี่ดูคอสินั้นใช่ แคนาดา
ค่ะ
โอ้โห คาฮาร์ดบิ๊กโลโก้ เปื้อนเสียคือน้อยมากรุ่นนี้คือขายดีอะ
มาละใครรอก็ไม่รู้
คือง่ายๆใครขายผ้ามือสองซื้อแขนยาวอ่ะไม่ซื้อป้ายจรวดเหมือนมาไม่ถึงโกดังสายสองนะเอาจริง
ทุกคนต้องเคยเล่นป้ายนี้ดูคอดิ
เวอร์ปะพูดเหมือนเวอร์เนาะ
ดูคอดิ
แต่ขายมานานจริงๆพี่ <laughs> ขายมานานนม โอ้โหดู
ลี
ไฮบิดไฮบิด ไฮบิดก็มาใครชอบผ้าสะอาดนะ
NFL
ใครไม่ชอบเสี่ยง มาทางนี้
มา
กำไรแน่นอน
โอ้ย
โอ้โห3,300รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไปจ่ายค่าส่งปลายทางเองนะจ๊ะ
เป็น FL Team
หรือเอาอย่างนี้ ใครเอารีวิว 3,300 ลดไป200ไปจ่ายค่าส่งเองอย่างนี้ดีไหม
เออแล้วแต่อยากได้ยังไงก็ได้เลือกมา
เนาะ แล้วแต่เลย ไปห้อยอีกแล้วจ้า
ป้ายห้อยอีกแล้วจ้า
โอ้โห คอนี่ ดีดตาแตกเลยนี่ คอแน่น โอ้โห โอ้โห ดูป้ายดิ ไซส์ดีว่ะจรวดสวยจริง
ไซส์สวย ไซส์งาม
ไซส์หล่ออ่ะ ง่ายๆเลย อุ้ยอย่างนี่ อย่างวะนี่ซูเปอร์แมนเหรอ แมงมุมอ่ะ แบทแมนปะอะไรก็ไม่รู้นะ
ตัวนี้เฮอเล่แล้วเป็นแขนต่อแขนแบบ
สติกเกอร์ยังติดอยู่เลยนี่อ้วน
เฮอเล่
3,300เอาไปขายกันอย่างสบายใจไม่ต้องกังวล ช่วงนี้มีเรื่องกังวลเยอะแล้วพี่ เอาไปขายกันแบบสบายๆ เอาไปขายกันมันๆ3,300ไปส่งฟรีรีวิว ดูสกรีนดิ ใหม่ว่ะผ้าใหม่มากเลยอ่ะ อุ้ยน่ารัก น้องน่ารักมากเลย อะไรวะเนี่ย เอ้าแถมขอบมาตัวนึง อุ้ยสวยอ่ะ
ผ้าดีสีสด คอแน่นสกรีนดี
หมีแพนด้า อุ้ยอะไรนี่ ดูดิดูสกินแน่นมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
มัดย้อมไซส์กำลังดีเลยนะ ไซส์แบบบ้านเราอ่ะ
ใส่กำลังขายเลยพี่ๆ ไม่ผิดหวังแน่นอน โอ้สวยอะอะไรอะ อะไรอะทุกคน สกินแน่นเลย โอ้ อ้วน มัดย้อมไซส์ดีไซส์สวยมากเลยอ่ะมัดย้อม3ตัวแล้วคุณพี่เอ้ย
Music Television นะคะ ตัวนี้ประมาณ 170-180 ได้ลูกค้า
ราคา 3,300 บาทค่ะ 45 โลนะ 170-180 ตัวบวกลบนะคะใครรับกระสอบรีวิวได้ทุกตัวใครเอากระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ แล้วแต่เลยจัดมา
แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนตัวนี้งามหลายเด้อ
แชมเปี้ยน สวยจังเลย อาดิดาสจ้า
แอโรพอสเทล
ฉันถอยห่างได้ไหม
ห่างถอย
สวัสดี50ท่านนะคะ
ห้ามผวน ห้ามผวนเด็ดขาดเฮ้ย
เฮ้ยเลสปินเก็บไว้ก่อน
เย
จริงๆเราอ่ะจะต้องเปิดเพลงเวลาเราออกกำลังกายนะเว้ย
ใครจะเอาก็มา ฮะ
เราต้องเปิดเพลงฟ็อก
ไนกี้ค่ะ
พี่เมย์ดูมีตัวหนึ่งสกรีนเยอะๆอ่ะแยกออกมาก่อน ผ้าดีนะพี่ๆ
ใหม่อ่ะ
จัดว่าเด็ดอ่ะใครไม่เคยลองลองเลยนะคะติดใจแน่นอน
ขายง่ายขายคล่องเลยอ่ะ ปรุดปรุด
ขายดีอ่ะจริง
สกรีนแน่นๆเปียะๆสวัสดีค่ะโอ้ยพี่คำแพงเป็นยังไงมั่งคุณพี่
สวัสดีค่ะคุณพี่ อาการเป็นยังไงบ้างแถวนั้น
ถึงลูกค้า
ฝอยให้ฟังหน่อยสิเล่าสู่กันฟัง
ลูกค้าจ๋า
รักเหมือนเดิม ไม่ซื้อของไม่เป็นไรป้ายอะไรจรวดคุณพี่สวยมากมีทีเด็ดทีเด็ดตัวเนี้ยลูกเนี้ย บอกเลย แอบไว้อยู่
แอบเบี้ย
แอบอยู่แอบอยู่มีทีเด็ด มีตัวแพง
มันแอบอยู่ <laughs> ไหนวันนี้
มัดย้อมอีกแล้ว ป้ายจรวดชมพูคุณพี่ อาการขีดแดง เหมือนกันเลยพี่ ขอเครื่องช่วยหายใจหน่อย
เฮ้ย ลูกค้า ก็แย่เหมือนกันเนาะ แต่ละคน
ถ้าลูกค้า ขีดแดงนะพี่โกดังไม่เหลือหรอก
แก๊ปจ้ะ ใหม่ๆเลย
แต่ถ้าจังหวัดไหนยังขายได้อยู่นะคะจะได้สั่งของแล้วยินดีด้วยค่ะอุ๊ยพี่คำแพงน่ารักอะแชร์ให้ด้วยอะอุ๊ยลูกชายฉัน พี่ขอแคปหน่อย เอาไปมาพี่คำแพงแคปหน่อยพี่คำแพงเอาลูกไหนเอาลูกนี้ปะ มีตัวเด็ดนะ เมื่อกี้เห็นตัวเด็ดแวบๆแล้ว ป้ายนี้ค่ะพี่คำแพงแคปยัง ขอบคุณสำหรับหัวใจดวงน้อยๆของทุกคนนะคะใครให้มาแสดงตัวหน่อยเร็วๆ
กิ๊กเปล่าวะ มีกิ๊กเปล่า
กิ๊กเหรอมีคนหรือมีคนแอบชอบกูหรือเปล่าวะ สวยยังกูเนี่ย มีใครแอบชอบฉันหรือเปล่าแต่อย่าแอบเกลียดกันนะ
แอบชอบก็ให้บอกนะ
จะได้เก็บตังค์ไปขอ
โสดนะโสดนะ
นี่ คนรักเป็นร้อยแต่คนเกลียดเป็นล้าน
ฉันโสดอยู่นะจ๊ะ ฉันน่ะโสดอยู่อ่ะป้ายห้อยเออ <laughs> ฉันน่ะ
ผัวไปส่งของก็จะเป็นอย่างนี้แหละโอ้ยไปห้อยอีกแล้ว ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวไว้นะคะ แขนต่ออีกแล้ว
เฮ้ยมี Uniqlo ด้วย
งานดีสีสดคุณพี่เอาไปไม่ขาดทุนแน่นอน 3,300 บาทจ้า รีวิวจะส่งฟรีพี่คำแพงพิมพ์รับรีวิวมา เด็ด เด็ดดวง <laughs> สวยทุกลูก เพลงมัน <laughs> พี่ณัชชาเป็นไงบ้าง เพลงมันนี่นึกว่าอยู่ผับนะนี่ รับอ้าวพี่พิพัฒน์รับแล้วพี่คำแพงไม่ทันนะ คาฮาร์ดอยู่ไหน
ไปไหนไม่รู้ละ ลึก
อ้าวเดี๋ยวก่อน แชมเปี้ยนลืมพี่คำแพงไม่ทันน่ะพี่พิพัฒน์ขึ้นมาก่อนนะ
กลางป่ากลางป่า
พี่คำแพงเอาลูกใหม่ไป
สกรีนแน่นมากอ่ะ
นี่เหมือนเสื้อฉันเลยนะเนี่ย อ่ะ แถมมา โอ้โหดูดิ เนี่ยยี่ห้ออะไรนะ AND1 เนี่ย สบายดีค่ะกำลังจัดร้านใหม่เดี๋ยวสั่งเพิ่มแน่นอนอุ้ยขอให้ขายดิบขายดีนะคุณพี่ขอให้โควิดทำอะไรคุณพี่ไม่ได้นะคะ ทุกคนขายดีเราก็ขายดีนะพี่นะ ขอให้ขายดีทุกคนนะคะคุณพี่ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามนะพี่นะขอให้พี่ขายดีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ตีหัวละของมึง
แฟนมีก็คงต้องมามันก็ร้องเพลงนี้ดิอ้าววันนี้ไม่มีคนมาวิ่งเหรอ
เดี๋ยวว่ามาแล้วใกล้เวลาแล้ว เดี๋ยวผัวเพิ่งถึงอีก
อ้าวมึงไม่โทรบอกเมื่อกี้อ่ะเบนไม่อยู่หรอ
หืมตาเหลือกตามีตาเหลือกใส่
บอกคนสวนไม่อยู่มาได้ละ
อืม
แขนต่ออีกแล้ว
สวยมากมั้งคุณอ่ะ นะมึ
ยาย่าไง
งสวยมากเหรอวะเออ มึงตาเหลือกใส่กูน่ะ
ก็เป็นยาย่าไง
เมื่อวานนะกูแอบมองผู้ชาย ทำตาเหลือกใส่กูใหญ่เลย
สวยไงสวย
ที่เวลาตัวเองนะมองอี
ทัวร์นี่ทัวร์อะไรเนี่ย
เด็ก มองอีเด็กแจนทีนะกูไม่เห็นว่าเลย
รำคาญนาเดชน์กับยาย่าจริงๆเลย
เออ คือกูมองผู้ชายบ้างนะกูก็แบบเขาแค่มองเปล่าวะ
<laughs> โอ้ยหัวเราะทีตดแทบแตก
เจนเมื่อเช้าเนี่ยมองอีเด็กเจนทีใหญ่เลยไอเบน เขาเดินเขาเข้ามาก็มองเขาออกก็มอง
มัดยอมอีกแล้วมัดยอมหลายตัวมากเลยนะลูกเนี้ย
ไม่เห็นว่าอะไรเลยวะไม่เห็นไปถึงไปอะไรเลยวะ
แขนต่อรับกระสอบใหม่ป้ายจรวดได้เลยคุณพี่เปิดอีกลูกครับอยากคุณพี่จะบอกว่ามาแค่10 ลูกเปิดแค่ลูกเดียวนะคะ
นะมึงอันนี้มันไม่ใช่ไอ้นี่นะ ไม่ใช่อะไรเป็น
อะไรวะ
มันอ่านว่าอะไรไม่รู้
อ้าวฉันนึกว่าใช่อันนั้นตัวนู้นมา
ไม่อันเนี้ยมันก็คือนี่แหละ
พี่รับลูกหนึ่งได้เลย
ว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
อันเนี้ยเรียกว่าอะไรนะคุณพี่
ใช่ไหม
ไอ้ป้ายเนี่ย โอ้โห
เอาผีน้อยพี่มา ผีน้อยเด็กเกาหลี
รับลูกหนึ่งได้เลยใครจะรับนะคะพี่อ่ะเดี๋ยวแคป วงพี่เฉวงบอกเป็นเสื้อ
เสื้อวงนั่นแหละแต่ไม่รู้วงอะไร
วงอะไรอ่ะคุณพี่วงดังครับอ้าวพี่วัน
อ่านไม่ออก
ทองบอกวงดำพี่เฉวงบอกวง
เอออะ
ไหนเอามาใกล้ๆ เดฟแลมพาร์ด
เออนั่นแหละเออ
อุ้ยขอบคุณค่ะทุกคน
ไม่คือเราอ่ะไม่ใช่สายเสื้อยืดนะพูดกันตรงๆเลย
ใช่
ไม่ค่อยรู้
แต่ว่าวงลีอุ้ยน้องวุฒิน่ะ ก
น้องวุฒิ
ดแบนน้องวุฒิออกไปดิ
บล็อกไปเลย
<laughs> พี่สะสิ นาบอกว่ารับส่งลูกค่ะได้ค่ะเหลือกี่ลูกแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
มา
เนี่
วันนี้มา
ยแค่รับยอดในนี้ก็จะหมดแล้วเดี๋ยวเอ่ยชื่อเลย
วันนี้
พี่คำแพง1พี่พิพัฒน์1พี่ศาสินา2 4ละแล้วก็ พี่ปรินจะเอาทักแชทมาได้เลยนะคะพี่สมมาตรรับอีก1อ่ะเป็น5อุ้ยจะหมดแล้วพี่เอ้ยเปิดได้ลูกเดียวนี่แหละใครรับแคปหน้าจอมาเลยพี่วันธงแคปหน้าจอเอาลูกใหม่ได้เลยนะคะบอกว่าวงกลมโอ้ยโอเคทุกคนพี่นัชชาจอง1เอาจะหมดแล้วทุกคนจะหมดแล้วเอาให้หมดในไลฟ์ไปเลยไหมเอามาเหลือ
เอาใครจะเอาเร็ว
เอาพี่สราวุธ 1ลูกเหลือ3ลูกแล้ว3ลูก3ลูกมา3ลูกสุดท้ายมา3ลูกเอ้าพี่อ่ะ นี่เมื่อกี้กูว่ากี่ลูกแล้วนะ
ๆ
เมื่อกี้ 5 6 7 7แล้วเหลือ3ลูก3ลูกสุดท้ายใครจะเอานะคะแคปหน้าจอมาเลยเพราะว่ารอบนี้มันมาแค่10ลูกนะคุณพี่นะเอาตัดคลิปก่อนดีกว่าทุกคนฝนมา
7 แล้วไง7
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะคะ